สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Talk to Way ครับขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะครับต้อนรับปีเสือผ่านปี ฮัวดุมาเนี่ย ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเสือหมอบหรือว่าเป็นเสือดุขย่ำนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง ดูกันไปแต่ว่า พอดูจังหวะเจ้าโควิดโอมิครอนเนี่ยกำลังกลายเป็นเรื่องที่ต้อง มานั่งขบคิดกันตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเราแวดระวังกันเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ดีครับขอให้ทุกท่านนะครับได้ปลอดภัยมีความสุขผ่านช่วงปีใหม่อย่างที่ไม่ต้องมีการเผชิญนะครับกับเจ้าโอมิครอนหรือไม่ก็ขอให้ได้อย่าลืมนะครับอย่ากาดตกระมัดระวังตัว กันเอาไว้นะครับให้ดีช่วงนี้โอมิครอนแพร่เร็วแต่อัตราไม่รุนแรงการป่วยไม่รุนแรงเท่ากับ เชื้อเดลต้าหรือตัวก่อนหน้านี้แต่ก็ต้องระวังไว้แหละครับดีที่สุดสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ถ้าจะให้ดีก็รีบไปฉีดครับเพราะว่าเจ้า เชื้อโควิดทั้งหลายแหล่เนี่ย มันจะ มีผลกับคนที่ได้รับวัคซีนนะครับไปแล้วเนี่ยน้อยกว่าคนที่ยังไม่ได้รับโดยเฉพาะเรื่องของการป่วยหนักหรือการเสียชีวิตครับส่วนเรื่องของการหลบเลี่ยงหรือว่าเบรกทรูนะครับวัคซีนอันนั้นก็ เป็นกันทุกยี่ห้อแหละครับแต่มันก็ช่วยได้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับในแง่ของการไม่ทำให้ป่วยหนักหรือไม่ทำให้เจ็บหนักก็รบกวนนะครับนิ่งนอนใจไม่ได้ครับแม้ว่าโอมิครอนเจ้าอาการนั้นจะไม่รุนแรงมากก็ตาม ทีนี้ครับมา รับปีเสือนะครับด้วยเรื่อง ดีๆกันก่อน มีคนชอบบอกว่าเวลาเป็นข่าวเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นข่าวแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีผมก็ไม่อยากจะเปิดปีเปิดคลิปแรกของปีนี้ด้วยเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับก็เป็นว่าเรามาพูดเรื่องดีๆกันก่อนก็อยากจะ พูดถึงคนอย่างน้อยนะครับห้าคน ที่ต้องถือว่าเป็นผู้ที่ออกมา เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับไม่มี บุคคลเหล่านี้เนี่ยไอแนว รุกแนวรบด้านสามกีบเนี่ยก็คงจะได้ ลำพองพยองใจครับแต่มีท่านเหล่านี้เนี่ยก็ต้องถือว่าพวกนั้นก็หายซ่าหายบ้าหายคลั่งไปได้เยอะครับห้าคนหรือว่าห้ายอดคนสยบสามนิ้ว สามกีบนั้นเนี่ยมีใครบ้างไปดูกันครับ
ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียมจากชาวบ้านจังหวัดระยองหอมกรอบไม่อมน้ำมันขนาดสองร้อยกรัมห่อละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คนแรกครับอันนี้ ต้อง พูดนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อ ถ้าได้ เห็นหน้าหรือว่ามีการพูดถึงบุคคลท่านนี้ซ้ำๆนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาผมก็ขอเอามาย้ำอีกทีครับ อาจารย์ณฐพรโตประยูรครับเป็นผู้ที่ไปยื่นคำร้องนะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการกระทำของพวกแกนนำ เป็นการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญหรือไม่แล้ว ผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เรียกว่าสะเทือนเลื่อนลั่นครับ ทำเอาสามนิ้วสามกีบนั้นเนี่ย ถอยร่นไม่เป็นกระบวนนะครับโดยเฉพาะไอ้พวกตัวหัวหัวไอ้พวกที่ แอบซุกอยู่ใต้กระโปรงครับ หดปากหดลิ้นไม่กล้าพูดหรือไม่ก็ยิ่งไปพูดแบบเรียบเรียบเคียงเคียงหนักยิ่งกว่าเดิมอีกจากเดิมก็ไม่ใช่ว่าจะกล้าพูดอยู่แล้วนะครับยิ่งกลายเป็นว่าอ้าปากง้างปากออกมาพูดไม่ได้เลยทำให้ไอ้พวกที่ใจกล้านะครับแต่ว่า อาจจะมีสติน้อยเช่นพวกแกนนำทั้งหลายก็เลยซวยไปอย่างช่วยไม่ได้ครับก็ต้องโดนคดีติดคุกติดตารางไปครับศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยเนี่ยท่านไม่ได้ สั่งการเรื่องคดีนะครับแต่คำวินิจฉัยนั้นเนี่ยมีผลให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินคดีอยู่นั้นเนี่ยสามารถที่จะดำเนินคดีกับเหล่าผู้ที่ทำผิดกฎหมายอันเนื่องมาจากการชุมนุมของสามนิ้วสามกีบนี่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับได้ชัดเจนขึ้นไม่ต้องละล้าละลังเหมือนเมื่อก่อนนั่นแหละครับคนแรกณฐพรโตประยูรไม่มีคนนี้ สามกีบก็ยังคง ฮึกเหิม ยังเหิมเกริมนะครับขย่มเขย่า พาดพิง โจมตีจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เลิกแล้วก็มาอ้างว่าเป็นการปฏิรูปอ่ะณฐพรโตประยูรครับคนแรกคนต่อมาครับอาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมครับถามว่าอาจารย์เทพมนตรีนั้นเนี่ยแสดงความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การชุมนุมของพวกปลดแอกสามนิ้วสามกีบอยู่บ่อยแต่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เทพมนตรีลิมปะพยอม คือคนที่ตัดสินใจนะครับไป ยื่น แจ้งความดำเนินคดีกับนาย ปิยบุตรแสงกนกกุลครับในข้อหาที่ใครก็นึกไม่ถึงนั่นก็คือประทุษร้ายต่อเสรีภาพของ พระมหากษัตริย์ปิยบุตรเนี่ยต้องถือว่าเป็น ผู้ที่ ร่ำเรียนจบมาทางกฎหมายครับ ฉะนั้นเวลาจะพูดเวลาจะนำเสนอความคิดความเห็นอะไรเนี่ยก็ย่อมรู้อยู่กับตัวเองว่า พูดแค่ไหนพูดอย่างไรตัวเองถึงจะไม่ ผิดกฎหมายหรือตัวเองถึงจะไม่ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี แต่ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าครับ มีปิยบุตรไฉนถึงต้องให้มี เทพมนตรี ลงมาด้วยหนอเพราะ ต่ออย่างนี้ก็ดูครับว่าการไปฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ กับนายปิยบุตรซึ่งต้องย้ำว่าไม่เคย โดนเลยนะครับสักคดีหนึ่งเท่าที่ผมสืบทราบเนี่ย มีเพียงก่อนหน้านี้เนี่ยสองปีที่แล้วเนี่ยตอนก่อนที่จะ มา ลงสมัครพรรคอนาคตใหม่เนี่ยคุณอุ๊นะครับหฤทัยเนี่ยเป็นคนไปแจ้งความเอาไว้ เรื่องที่ไปพูดอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ในวงวิชาการ แล้วเรื่องก็เงียบหายไปหลังจากนั้นนะครับคนอื่นออกมาพูดคนอื่นออกมา ปราศัยโดนคดีกันนานาปิยบุตรเอาตัวรอดมาได้ตลอดแต่ จนมาถึง วันที่ เทพมนตรีลิมปพยอมนี่แหละครับออกมา ดำเนินออกมาจัดให้ แล้วก็เป็นคดีที่หนักนะครับ คดี ประทุษร้ายต่อเสรีภาพขององค์พระมหากษัตริย์เนี่ยโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียว อ่ะนี่ครับเรื่องนี้จับตาดูกันปีนี้จะคืบหน้ากันไปถึงไหนนะครับนั่นคนที่สองคนที่สามครับ ต้อง ยกย่องนะครับในความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของท่าน จากใจจริงและจริงใจครับ ท่านทูตนริศโรจน์นะครับเฟื่องระบิน ถูกพวก สามนิ้วสามกีบนะครับนำโดย ไม่อยากเอ่ยชื่อนี้ครับอ่ะ เอ่ยแล้วมัน ถือว่าเป็นเสนียดปากแต่ก็ต้องพูดถึงครับนะไม่งั้นไม่รู้ว่ากำลังพูดถึงใครอยู่ก็คืออีปวินนั่นแหละครับเอาท่านไปพูดในทางเสียหายนะครับผ่านเพจ ไอ้ Royalist Marketplace นะครับปรากฏว่า อีปวิน กับขบวนการลูกหาบสาวกเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบิน ฟ้องดำเนินคดีครับ ปรากฏว่าผล ออกมาคำวินิจฉัยของศาล อาญากรุงเทพใต้ออกมา ช่วงปลายปีครับโดนหนักครับท่านผู้ชมโดนให้ชดใช้นะครับอีปวินและพวกเนี่ยโดนให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับท่านทูตเนี่ย หนึ่ง ล้านบาทเต็มจำนวนที่ได้มีการ ยื่นฟ้อง ไปครับ อันนี้ต้อง ยกย่องในความเด็ดเดี่ยวของท่านนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าใครที่ถูกพวกสามนิ้วสามกีบบูลลี่หรือแกล้งเนี่ย ดูเรื่องนี้เอาไว้ครับ สามารถที่จะดำเนินการจัดการ แล้วก็ไม่เฉพาะอีตัวหัวนะครับคืออีปวินกับพวกที่โดนไปแล้ว ไอ้พวกสาวกที่เข้าไปเป็น ลูกไล่คอยผสมโรงเนี่ย ก็จะมีการดำเนินการจัดการไปด้วย นี่แหละครับต้องถือว่าไม่พูดถึงความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของท่านทูตนริศโรจน์ในการสยบสามนิ้วสามกีบเนี่ยคงจะไม่ได้ครับคนต่อไปครับท่านผู้ชมคนนี้ไม่ใช่สลิมนะครับแต่หลังๆเนี่ยมาเถียงกับสามนิ้วสามกีบ ดีกว่าสลิมหรือยิ่งกว่าสลิมซะอีกครับนั่นก็คือคุณโบครับ คุณโบณัฐฐานะครับต้อง บางเรื่องต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ เห็นด้วยนะครับกับคุณโบ เช่นเรื่องของการ แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ต้องย้ำนะครับคุณโบก็จุดยืนยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเห็นว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ย ต้องมีการแก้ไขแต่สิ่งที่คุณโบชัดเจนก็คือว่าคุณโบไม่ได้เหมารวมว่า ทุกคนที่ดำเนินคดีถูกดำเนินคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยคือเป็นผู้ที่ถูกกลั่นแกล้งหรือใส่ร้ายหมดมีพวกที่ทำผิดจริงอยู่จริงๆตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้การออกมาพูดการออกมาแสดงความคิดเห็นของคุณโบนะครับกับพวกสามนิ้วสามกีบนั้นเนี่ย กลายเป็นประเด็นที่ต้องเรียกว่าแม้สลิมเองก็ต้อง ตบมือให้ครับ เพราะว่าพูดด้วยเหตุด้วยผลพูดด้วยข้อเท็จจริงพูดตามความเป็นจริงไม่ใช่พูดเพื่อเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกหรือแต่ใจตัวเองมาพูดผมยกตัวอย่างมาแค่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะครับที่คุณโบออกมาฟาดปากกับพวกสาวกของพวกสามนิ้วสามกีบนะครับอาจจะไม่รวมใช่สาวกแล้วครับบางทีก็ไปรวมถึง ระดับ ตัวที่พอมีชื่อมีชั้นอยู่ด้วยนะครับเรียกว่าสู้ไม่ถอยแต่ก็ย้ำนะครับ โบไม่ใช่ สลิมนะครับณัฐฐามหัทธนาไม่ใช่สลิมครับ เธอยังมีจุดยืนแบบเธอ ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการรัฐประหารอยากให้พลเอกประยุทธ์ยุติบทบาทลาออกหรือลงจากอำนาจ ก็ว่ากันไปครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับสิ่งที่โบ ณัฐฐานะครับได้ ทำมาทั้งหมดนั้นเนี่ยผมถือว่าจริงๆแล้วสามนิ้วสามกีบควรจะต้องดูตัวอย่างแบบนี้ไว้นะครับถ้าคุณอยากให้ สิ่งที่คุณเรียกร้องถ้าคุณอยากให้ไอ้ประชาธิปไตยที่คุณเพ้อฝันถึงเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยที่ ไม่ใช่ประชาธิปไตยจอมปลอมเนี่ย ต้อง ทำอย่างที่โบทำครับต้องฟัง โบณัฐฐาครับเพราะเธอกำลังทำในสิ่งที่จริงๆแล้ว นี่คือ วิธีการ ซึ่งคนที่รักประชาธิปไตยจริงๆควรจะต้องทำครับมี เหตุมีผล ไม่ละทิ้งข้อเท็จจริง และไม่ใช่พวกมากลากไปไม่ใช่ใครเห็นต่างกับกูกูด่าหมดนั่นแหละครับ เลยต้องให้โบณัฐฐาเป็นอีกหนึ่งครับที่ ออกมาสยบสามนิ้วสามกีบครับ สุดท้ายนะครับ จริงๆต้องบอกว่ามีมากกว่านี้นะครับแต่ผมเอามาแค่ห้าท่าน เพื่อให้เห็นครับก็คือ เจนนิเฟอร์คิมครับ ทำไมต้องเป็นเจนนิเฟอร์คิม เพราะที่ผ่านมาครับ ปีหกสามปีหกสี่ตลอดทั้งปีเกิดกระแสให้ดาราออกมา call out ปรากฏว่ากระแสดาราออกมา call out นั้นเนี่ย สร้างความสั่นสะเทือนครับดาราหลายคนครับ ไม่ได้รู้เรื่องหรอกครับเรื่องการเมือง แต่กลัวว่าตัวเองจะถูกด่าในโซเชียลกลัวว่าไอ้พวกบูลลี่สามนิ้วสามกีบจะไปด่าก็เลยเอากับเขาด้วยไอ้พวกนั้นก็เลยได้ใจยิ่งลุกยิ่งไล่ไปนะครับแต่ มาเจอ กับคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยครับ ถึงทำให้ไปไม่เป็นนะ เพราะเธอชัดเจนจุดยืนของเธอแถมยังมา ตอบโต้ตอบกลับกับพวกสามนิ้วสามกีบอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าถึงลูกถึงคนถึงหมัดถึงเนื้อครับนี่ท่านผู้ชมครับเจนนิเฟอร์คิมไม่ธรรมดา หลังจากนั้น เมื่อสามนิ้วสามกีบ ดูท่าทางจะเถียงสู้ไม่ไหวก็ เริ่มใช้วิธีบูลลี่ใช้วิธีสกปรก ก็โดนเจนนิเฟอร์คิม เรียกว่า ออก ครุฑบินไปให้นะครับ รับทราบรับรู้ดำเนินคดีกันไป ยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวครับนะฮะก็ต้องพูดถึงเจนนิเฟอร์คิมแหละครับในแง่ที่เป็นดาราที่มีจุดยืนเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างชัดเจนครับ และ ไม่ยอมให้ใครมาใช้ตัวเองนะครับเป็นเครื่องมือในการที่จะ ให้เอาชื่อของตัวเองนั้นเนี่ย ไปอ้าง เพื่อที่จะไป สร้างแรงกดดันหรือไป กลั่นไปแกล้งนะครับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงให้ต้องออกมา เห็นด้วยกับตัวเองถ้าไม่ทำแบบนั้นก็จะกลายเป็นพวกที่ถูกรุมถูกทัวร์ไปลงถูกรุมสกรัมเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยนะครับดารา ผู้จงรักภักดีไม่เคยกลัวทัวร์มาลงแถมยัง ถีบรถทัวร์ตกคว่ำลงข้างทางไปไม่รู้กี่คันนะครับต้องบอกแบบนี้เลยอ่ะ นอกจากนี้ก็มีอีกครับอีกหลายท่านที่ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับซึ่งได้ ร่วมกันนะครับสู้รบปรบมือกับพวกสามนิ้วสามกีบนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับปีใหม่นี้นะครับ เริ่มต้นปีใหม่กันด้วยคนซึ่งทำมุ่งหวังตั้งใจให้ ประเทศนั้นเนี่ย ไม่ถูกทำร้ายไม่ถูกทำลายพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป อย่าง ที่เราทุกคนนะครับ มีความ รักใคร่สมานฉันท์กลมเกลียวกัน ในแบบที่เราเคยมีเคยเป็น ขอบคุณทุกท่านรวมถึงท่านอื่นๆด้วยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ